ถ้าเราบรรจบธาตุรวมกันเป็นก้อนธาตุทั้งสี่แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของอนิจจังแล้วทั้งหมด ก็มีแต่เสื่อมชำรุดลงไปอยู่ทุกเวลานาที อยู่ทุกระยะลมหายใจอยู่แล้ว แต่จิตของเรานั้นก็ยังมีอวิชชาตัณหาห่อหุ้มอยู่ ก็เลยหลงไปยึดถือ เอารูปหรือก้อนอนิจจังนี้ไว้ มันก็เลยเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาทันที ถ้าเวลาไหนธาตุทั้งสี่นั้นมันอยู่เป็นปกติไม่เกิดแปรปรวนขึ้นมา อยู่เป็นปกติดีก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมา แล้วก็มีแต่ความหัวเราะเพลิดเพลินกันไปเท่านั้น ถ้าเกิดอุเบกขาเวทนาขึ้นอยู่เฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ว่าอยู่เฉยๆ ให้เราใช้ปัญญาของเราพินิจพิจารณาให้มันดูแล้วดูอีกอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็มีแต่ของไม่เที่ยงอยู่ทั้งนั้น ไม่ว่าภายในร่างกายหรือของภายนอกต่างๆ ก็เป็นของเปลี่ยนแปลงไปได้ มีแต่ของชำรุดทรุดโทรมลงไปอยู่ทุกระยะภายในตัวเองทั้งหมดอยู่แล้ว แต่จิตของเราไม่รู้ ผู้ยึดไว้ถือไว้ไม่รู้ ก็เพราะว่าเรายังไม่รู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ทั้งภายในภายนอก จึงหลงเข้าไปยึดไปถือเอาไว้ว่าตัวตนเราเขา ทั้งภายในภายนอกก็เลยไม่รู้ปล่อยรู้วางไปได้เลย เพราะมันเป็นของประจำโลกอยู่แล้ว ทั้งภายในภายนอก เมื่อไหร่เราจะรู้ปล่อยรู้วาง ให้โลกเขาไว้ตามเดิมของเขา ถ้ามีตามันก็ไปติดไปข้องอยู่กับรูปกับสี ถ้ามีหูก็ไปข้องอยู่กับเสียง มีจมูกก็ไปติดไปข้องอยู่กับกลิ่น มีลิ้นก็ไปติดไปข้องอยู่กับรส มีกายก็ไปติดไปข้องอยู่กับเย็นร้อนอ่อนแข็ง มีสติก็ไปติดไปข้องอยู่กับอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดี ทั้งอดีตและอนาคต อันนี้เป็นหน้าที่ของสัญญา เป็นเจ้าของบัญชีใหญ่จดจำไปหมดทุกอย่าง สังขารก็เอามาปรุงแต่งกว้างขวางออกไป ก็ไม่จบไม่สิ้นลงไปได้ วิญญาณก็รู้ไปตามเรื่องเหล่านั้นอย่างไม่หยุดยั้ง อันนี้แหละเรียกว่าวัฏจักรหมุนอยู่ในกองธาตุกองขันธ์กองอายตนะ อยู่ในโลกสมมุติอันนี้แหละ จึงได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกสมมุติอย่างเอาตัวรอดออกไปไม่ได้เลย จึงได้วนเวียนมาเอาของเก่า มาโลภมาโกรธมาหลงกันอยู่ อย่างไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าเดินไปตามทางมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นถูกกันไปเลย ไม่ว่าตนเองและคนอื่น สังขารอันไม่หยุดปรุงแต่งลงสู่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็เพราะมันอย่างเพลิดเพลินเจริญใจอยู่กับของไม่เที่ยงอยู่เรื่อยไป ก็เพราะมันหลงเห็นทุกข์ว่าเป็นสุข เห็นของเหม็นว่าเป็นของหอม มันก็มาติดมาข้อง มายึดมาถือไว้อยู่อย่างนี้ การปฏิบัติธรรมจึงไม่ถึงธรรม คือของจริงได้เลย ถ้ามีตามันก็ไปติดข้องอยู่กับรูปกับสี มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ มันจึงไม่ถึงพระธรรมของจริง เพราะฉะนั้นจึงไปถึงแต่ของปลอม แล้วก็เลยหลงหมุนอยู่ในหน้าที่ของกามอยู่เรื่อยไป จนถึงวันตาย ถ้าตายแล้วก็มาเกิดอีก ก็มาหลงเอาแต่ของเก่านี้อีก เรื่องของวัฏจักรมันก็หมุนกันอยู่ในโลกสมมุติอันนี้ อย่างไม่จบไม่สิ้นไปได้เลย เรื่องของมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบอยู่อย่างนี้ ก็มีแต่เรื่องยึดเรื่องถือกันเอาไว้ทั้งนั้นเลย ก็เพราะความไม่รู้ถึงเหตุและผลของบุญและบาป จึงได้หลงมัวเมาอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตของเราไปทางสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบแล้ว จิตสังขารมันก็หยุดปรุงแต่งได้เอง เพราะมันเห็นเป็นหน้าที่ของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาทั้งหมด จิตของเราก็มีความว่างเปล่าไปหมด มันก็หยุดปรุงหยุดแต่งลงไปสู่ของทั้งหมด แล้วมันก็เห็นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมัน ถ้าเราได้มาเกิดอีกก็มาเอาของเก่าอันนี้อีก เพราะฉะนั้นจึงให้เราหัดปล่อยหัดวางออกไปไว้แต่เดี๋ยวนี้ ให้เราใช้ปัญญาสังเกตกิเลสตัณหาของตน เพื่อให้มันชำนิชำนาญไว้ก่อนแก่ก่อนเจ็บก่อนตาย เพื่อไม่ให้มันหลงไปตามเรื่องของโลกอีกต่อไป มันจะพาเรานี้หลงวนเวียนอยู่ในโลกสมมุติอันนี้อีกต่อไป อย่างไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นให้เรานี้ใช้ปัญญาของเรามีอยู่เป็นพื้นฐานมาแต่เก่าก่อนนั้น คือสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาเห็นชอบแล้ว จึงเป็นสัมมาสังกัปปะ จึงดำริออกจากกามมาได้ ให้มีสติให้ปัญญาสอนจิตของตัวเองอยู่บ่อยๆ เพื่อไม่ให้มันเพลินไปตามอารมณ์ต่างๆ มีทั้งชอบไม่ชอบ หลายสิ่งหลายประการ ต่างๆนานากัน ถ้าเราได้ใช้ปัญญาของเราสำรวจตรวจตราดูแล้ว ก็พร้อมทั้งเหตุและผล ทั้งของตนเองและคนอื่นอย่างรอบคอบ ก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมด ไม่มีอะไรจะมั่นคงดำรงอยู่ได้สักอย่างเดียว ถ้าเราได้พิจารณาไปพอสมควรแล้ว ก็หยุดพักผ่อน เอาพุทโธอบรมจิต เพื่อให้จิตได้รวมลงอยู่กับพุทโธ คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าจิตของเราจะได้สงบลงไปเป็นสมาธิ ขั้นไหนก็แล้วแต่ จะเป็นคณิกะหรืออุปจาระ หรืออัปปนาก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นเพราะพลังจิตหรือเป็นอาการของจิต คือความสงบของจิตเป็นสมาธิแล้ว จะมีความอิ่มเอิบเบิกบานขึ้น มีกำลังกายกำลังใจ มีความสามารถอาจหาญเด็ดเดี่ยวขึ้นมา เป็นเครื่องหนุนปัญญาให้มีความเฉลียวฉลาดขึ้นมากกว่าแต่เก่าก่อน ถ้าเราใช้ปัญญาให้สำรวจดูแล้ว ได้รู้ได้เห็นแท้จริงหมดทุกอย่าง แล้วปัญญามันจะลงสู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมด คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเขา ก็จบเรื่องทุกอย่าง ก็เพียงแต่อาศัยกันไปวันๆเท่านั้น เราตายแล้วก็เป็นเรื่องของคนอื่นอีกต่อไป ไม่ใช่ของเราสักอย่างเดียว เดี๋ยวก็จากกันไป ไม่จากตายก็จากเป็น ไม่แน่นอน ไม่ว่าภายในหรือภายนอก เหมือนกันหมดทุกอย่าง เราได้ใช้ปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติธรรมดาแล้ว จิตสังขารก็หยุดปรุงหยุดแต่ง ไม่มีสิ่งใดจะมั่นคงถาวรอยู่ในโลกอันนี้ มีแต่เสื่อมชำรุดลงไปสู่สภาพเดิมของเขาตามธรรมชาติ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเป็นอยู่อย่างนั้น และไม่มีอะไรจะมั่นคงอยู่กับที่ไปได้เลย ก็มีแต่จะทรุดลงไปทุกระยะ ไม่ว่าภายนอกภายใน ให้เราใช้ปัญญาให้พินิจพิจารณาให้มากขึ้น ถ้าไปเห็นคนแก่ก็ให้น้อมเข้ามาหาเราว่า เราก็เหมือนกันอย่างนี้หนอ หนีไปไหนก็ไม่พ้น เป็นอย่างนี้ไปได้ เยียวยาแล้วก็แก่จริงอย่างนี้หนอ เราจะหนีให้พ้นไปไม่ได้ ถ้าเราเห็นคนเจ็บก็ให้พิจารณาว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็ต้องเจ็บอย่างเดียวกันนี้ และหนีไปไหนไม่พ้น ถ้าเราไปเห็นคนตายก็ให้น้อมเข้ามาหาเรา ในวันหนึ่งเราต้องตายอย่างนี้แน่ เราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายกันทั้งนั้น ไม่ว่าสัตว์ บุคคล ตัวตน เขาเรา ถ้าเราได้พิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว ก็เกิดความสังเวชสลดใจของตนเองขึ้นมา ถ้าผู้พิจารณาอยู่บ่อยๆแล้ว จะมีความแยบคายเบื่อหน่ายขึ้นมา อยากจะออกจากห่วงของกามนี้ไปเสียให้พ้น ได้อย่างแท้จริงตามสติปัญญาเห็นชอบมาก่อนนั้น และพิจารณาอยู่บ่อยๆ ถ้าไปเห็นสัตว์ตาย ต่างก็ใช้ปัญญาของตนเองว่า ตนกับสัตว์ก็จะต้องตายเหมือนกัน และก็ลงไปเป็นดินตามเดิม ธรรมดาเกิดมาแล้วก็ดับไป ถ้าเราเกิดมาแล้วก็กลับลงไปเป็นดิน ก็ไม่มีอะไรจะมั่นคงถาวรอยู่ได้ มีแต่เสื่อมลงไปสู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมด จึงได้เรียกว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ก็ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเป็นของเราเลยก็เหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นจะไปสู่ทุคติหรือสุคติเท่านั้นเป็นที่ไปสำเร็จได้ด้วยบุญกรรมนำไปตกแต่งให้ไปได้ ถ้าเราได้พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบถี่ถ้วนอย่างแจ้งชัดด้วยปัญญาเห็นชอบมาแล้วเราก็ตั้งใจมั่นอยู่ในหลักปัจจุบันเพื่อไม่ให้เผลอสติ ให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวเอ็นเอียงไปตามอารมณ์ อารมณ์ต่างๆก็ไม่ปรุงไม่แต่งอะไร ทั้งนี้ก็เพราะปัญญาได้ค้นคิดหาเหตุผลดีแล้วอย่างรอบคอบ มันก็ไม่ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาอีกมันก็รวมลงสู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมดตัวเราก็จะเป็นไปเพื่ออยู่เท่านั้นไม่มีอะไรจะเอาไปได้สักอย่างเดียวก็ยินยอมพร้อมใจ โลกนี้ทุกอย่างทั้งร่างกายข้าวของเงินทองทุกอย่างก็มอบไว้กับโลกนี้ทั้งหมด เหลือแต่จิตกับผู้รู้อยู่เป็นกลางไม่เอ็นเอียงแส่สายไปมารู้อยู่ก็รู้อยู่กับหลักปัจจุบันไม่ใช่เก็บเอามาปรุงแต่งรู้แล้วก็ปล่อยวางไป มันก็ดับไปเอง มันเบื่อหน่ายคลายออกมาแล้วกับของไม่เที่ยงอันนี้ ถ้าเราใช้ปัญญาของเราให้สำรวจตรวจตราดูแล้วให้รู้เห็นตามปัญญาเห็นชอบมาแล้วเป็นพื้นฐานของจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาแล้วจึงก้าวขึ้นไปเป็นสัมมาสังกัปปะจึงตั้งใจดำริออกจากหน้าที่ของกามไปเสียให้พ้นก็เพราะมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมาก่อนแล้วก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมดเพราะมันมีแต่เรื่องจะทุกข์อยู่เท่าถึงวันตาย หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในโลกอันนี้ไม่ว่าภายนอกภายในมีแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมด เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเรื่องอื่นก็เกิดมาอีกอยู่อย่างนี้ และเรื่องของโลกไม่มีอะไรจะแน่นอนสักอย่างแล้วมันก็มั่นใจอยากออกจากหน้าที่ของกามไปตามที่ปัญญาเห็นชอบนั้นเพื่อให้มันถูกต้องตามหลักของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันกับเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็ผ่านเราไปได้ มันไม่มาข้องอยู่กับจิตของเรา เรียกว่าผู้รู้แท้เห็นจริงในสัจธรรมทั้งหลายอย่างรอบคอบดีแล้ว เรียกว่าผู้ปฏิบัติซื่อตรงต่อพระธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็เห็นทางพ้นทุกข์ไปได้อย่างแท้จริง ก็เพราะเราเป็นผู้มีความตั้งใจมั่นไปในทางที่ชอบอยู่แล้ว คิดไปในทางชอบ คิดมีเหตุผล ก็คิดเป็นบุญกุศลของตนและคนอื่น ไปอยู่ในที่ชอบ ไปเพื่อให้มีเมตตากรุณาต่อกัน ไปพอได้เกิดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย